ลองมาชิมผักดองนะคะ ชิมดูก่อน อันนี้ค้างคืนหนึ่ง ค้างคืนก็ทำมาสองวันแล้วนะคะ แต่ชิมดูแล้วก็อร่อยแล้วไงก็เลย เนี่ยลองทดสอบดูเนาะ อันนี้เป็น แตงกวาเนาะ ลองเคี้ยวดูนะ อืม ออกเปรี้ยวเค็มหวาน กรอบมากเลย อันนี้เป็นแครอทนะคะ อืม กรอบ ใช้ได้เลยค่ะ หัวไชเท้า อืม หัวไชเท้าจะนิ่มหน่อยนึง แต่ก็อร่อย ใช้ได้เลยค่ะ